สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ Lady บ้านนาคาเฟ่นะคะ กับมื้ออาหารเที่ยงที่มาพร้อมฝนโปรยปรายค่ะ กับบรรยากาศทุ่งนานะคะ เมนูวันนี้ก็มีปลาทับทิมลุยสวนค่ะ แล้วก็สเต็กหมูน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ข้าวไข่เจียวหมูสับค่ะ ตำไทยขนมจีนค่ะ สเต็กหมูก็ดี ส้มตำก็โดน ไข่เจียวหมูสับก็แน่นๆนะคะ ปลาทับทิมก็กรอบๆราดด้วยน้ำจิ้ม รสนุ่มหอมสมุนไพรนะคะ ทานกับผักสดๆ อร่อยดีค่ะ ค่ะ กับบรรยากาศชิลๆอย่างนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนและได้อิ่มไปด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะคะ ที่ เลดี้บ้านนาคาเฟ่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ